ทุกคนมาดูความน่าสนใจฮะความความความ genius ของ monster ในเกมนี้นะฮะ นี่คือเกมที่แบบออกแบบ monster มาได้ดีมากแล้วคนเล่นเยอะมากนะฮะแชทคุณดูนะ คุณคุณกำลังเห็นอยู่เลยฮะว่า monster เกมนี้มันแบบเก่งมาก มันทำอะไรกับเราเยอะมากฮะแชท คุณเห็นเลยนะว่า monster เนี่ยมันพยายามที่จะฆ่าเรานะฮะมันพยายามสุดๆที่พยายามจะ ฆ่าเราแล้วตีเราให้ตายนะคุณกำลังเห็นอยู่นะว่ามันกำลังพยายามมากๆนะมันแค่อาจจะพยายามได้ไม่พอหรือเปล่านะฮะ แล้วปัญหาคือถ้าคุณเจอสิ่งนี้ใน Abyss เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคุณก็จะรำคาญแม่งนะเพราะว่าไอสัตว์แม่งยืนอยู่ตรงนู้นสุดห้องอยู่ๆแม่งไปอยู่ตรงสุดห้องเฉยเลยนะแล้วแม่งก็แบบยืนอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบห้าวิไม่เข้ามาหากูแล้วแบบเอาเฮีย skill กูก็ต้องวิ่งกลับไปกลับมาเพื่อเฮียอะไรนะแล้วมึงตีกูไหมเนี่ยเมื่อไหร่มึงตีกูกูรอมึงมาเกือบนาทีแล้ว ฮะ ทำเฮียอะไรของมึง อ่ะเอายังเอายัง ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะนิดนึงนิดนึง อ่ะมันพร้อมแล้ว